กลับมาช่วงนี้ติดตามความคืบหน้ากรณีของทนายตั้มนะครับที่มีการออกมาแฉเส้นทางการเงินบอกว่ามีตำรวจระดับสูงไปพัวพัน
ค่ะ
กับเงินที่มาจากส่วยเว็บพนันออนไลน์ธุรกิจสีเทาต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
คือณตอนนี้อยู่ในกระบวนการการตรวจสอบข้อเท็จจริงล่าสุดวันนี้ทนายตั้มพร้อมด้วยบิ๊กโจ๊กนะครับท่านก็เดินทางเข้าไปให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดที่ท่านนายกเศรษฐาแต่งตั้งแต่ปรากฏว่าทนายตั้มเนี่ยพูดน่าสนใจ
อืม ค่ะ
ทนายตั้มบอกว่ามีความกังวลนะฮะไม่มั่นใจกับคณะกรรมการชุดนี้
หือ
เพราะเกรงว่าจะมีการช่วยฟอกขาวให้กับบิ๊กต่อหรือไม่
อา
นี่บอกแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้นำพยานสองปากทั้งสายลับและนางสาวพิมพ์วิไลรวมถึงเอกสารหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ที่เชื่อมโยงไปถึงผบตรเขาให้ข้อมูลกับพลตำรวจเอกวินัยทองสองกตรผู้ทรงคุณวุฒิในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายตั้งแต่ตอน สิบโมงเช้านะครับขณะที่ต่อมา สิบเอ็ดโมงเนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กได้เดินทางมาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการที่สโมสรราชพฤกษ์ท่ามกลางฝนตกหนักสื่อมวลชนพยายามจะเข้าไปสอบถามข้อมูลแต่ปรากฏว่ารถของบิ๊กโจ๊กเนี่ยขับตรงเข้าไปด้านในตึกสโมสรทันทีไม่มีการลงมาให้สัมภาษณ์นะครับ หลังจากที่ทนายตั้มเข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมการชุดนี้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยทนายตั้มบอกว่าการให้ข้อมูลวันนี้ไม่มั่นใจในคณะกรรมการชุดนี้เนื่องจากเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่นายกเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งขึ้นมาจึงกังวลว่าอาจจะมีการฟอกขาวให้ความช่วยเหลือเรื่องคดีกันหรือไม่ยอมรับว่าตนเองปรามาสการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้เพราะมองว่าพยานหลักฐานที่นำมาให้ค่อนข้างชัดเจนหากคณะกรรมการมีข้อสงสัยเรื่องการได้มาของพยานหลักฐานก็สามารถใช้อำนาจที่มีไปขอหลักฐานจากธนาคารใหม่ได้แต่ส่วนตัวไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่จะทำหรือไม่นะครับหรือท้ายที่สุดแล้วจะมีการปัดตกหลักฐานของทนายตั้มไปและทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ประโยชน์ครับ
แต่คณะกรรมการชุดนี้นะครับเป็นคณะกรรมการที่นายกตั้งขึ้นมานะครับผมก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ต้องบอกตรงนี้นะนะครับเพราะว่าผมกลัวอยู่อย่างเดียวว่ากลัวว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับจะกลายมาเป็นที่ฟอกขาวให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับเพราะว่าเอกสารต่างๆที่ผมยื่นไปเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่มาขอเอกสารอะไรไปต่อนะครับเขาก็จะอาจจะบอกว่าเอกสารของผมไม่น่าเชื่อถือก็ได้นะครับแตกต่างจากชุดของท่านเรวัตนะครับเขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะ ไปขอเอกสาร statement ทุกอย่างนะครับเพื่อให้ความจริงเนี่ยปรากฏแล้วก็จะไม่ไว้หน้าอินหน้าพรมใครทั้งนั้นนะครับ
โอ้โห นี่ทนายตั้มพูดชัดเจนนะบอกว่าเชื่อมั่นในชุดของท่านเรวัตมากกว่า
ค่ะ
ไม่เชื่อมั่นในคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องของระยะเวลาการตรวจสอบข้อเท็จจริง ทนายตั้มก็บอกนะครับว่าคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้มีการตั้งกรอบเวลาที่ชัดเจน ส่วนข้อสงสัยที่ว่าคณะกรรมการต้องรอพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกหรือหมายจับเหมือนกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือไม่ ถึงจะมีข้อสรุปความผิดผบตรได้ ทนายตั้มบอกแบบนี้ครับว่าถ้าต้องรอพนักงานสอบสวนออกหมายจับ ก็ไม่จำเป็นต้องเรียกทนายตั้มหรือพยานอื่นๆมาให้ข้อมูล ถ้ารอแบบนั้นก็เหมือนรอล่อข้อมูลจากตำรวจนะครับ ส่วนที่วันนี้บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานท่านเดินทางมาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการด้วย ทนายตั้มก็มองว่าจริงๆถ้าหากมีโอกาสนะก็น่าจะได้พูดคุยกัน แต่คงไม่ได้แนะนำอะไร เพราะว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับมีทีมทนายความของตัวเองอยู่แล้ว ส่วนตัวทนายตั้มมาในฐานะพลเมืองดีที่เห็นการกระทำความผิด และมาให้ข้อมูลคดีที่แจ้งความกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและภรรยาในฐานความผิดฟอกเงินเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นที่คณะกรรมการให้ความสนใจเป็นพิเศษคือเรื่องที่มาของพยานหลักฐาน ว่าทนายตั้มเนี่ยได้มาจากไหนยังไงนะครับ ซึ่งส่วนตัวของทนายตั้มได้ชี้แจงไปหมดแล้ว รวมถึงกรณีที่ออกมาแฉเรื่องของรีสอร์ทเขาใหญ่ ที่ตนเองมีหลักฐานชัดเจนว่าภรรยาของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นเจ้าของ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ทนายตั้มบอกว่าก็ให้คณะกรรมการไปทั้งหมดแล้วนะครับ